สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เนาะเรากำลังเกลืองัวเนาะ งัวอยู่งัวนี่หลังจากเขาบดหญ้าแล้วเขาก็จะได้ เกลือมันเนาะ เกลืองัวเนาะ จากเกลือ เกลือหญ้าแล้วจะเกลือขี้เบียร์อีกเนาะเกลือขี้เบียร์แล้วก็กินกินดี สมในหญ้าให้กินดี นี่คือว่างัวพันธุ์เนาะ งัวพันธุ์ งัวก็มีอยู่ในอยู่ใน อยู่ในมีสอง สองโรงเรือนเนาะ ของโรงเรือนตัวนี้มันเป็นงัวใหญ่เป็นงัวแม่เบิด เป็นแบบ งัว แม่ งัวตัวคนฟาร์มตัวคนจะเป็นงัวตัวตัว ตัวเทิกเนาะ มันเป็นแม่เบิด จะเห็นนะ มันกำลังกินหญ้าเนาะ ส่วนตัวนี้ สิเป็น สองข้างกินดีหญ้า หญ้าพันธุ์เนาะ นี่เนาะ จำนวนนี้เป็นแม่แม่พันธุ์เบิด แล้วก็จำนวนอันภาคนี้ก็แม่พันธุ์เบิด แต่ตัวนี้มันจะได้ไหมแล้วเป็นลูกน้อยละ เห็นลูกน้อย ลูกน้อยหาได้ไหม นี่เนาะ งัวตัวนี้มันจะดื้อสุดงัวตัวนี้ งัวตัวขาวดื้อสุด กินยาดีนะ กินยา จะเห็นนะ งัวนี่ งัวตัว ตัวผู้เทิก มาผสมพันธุ์กับตัวนี้ ผสมได้ สองเดือนสามเดือนละ สีผสมพันธุ์แบบหมุนๆไปเนาะ ตัวนี้เป็นเป็นพ่อพันธุ์